หนึ่งนาทีกับกปถ.
มีเจ้าของรถยนต์จำนวนไม่น้อยนิยมแต่งรถด้วยล้อแม็ก ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มความสวยงามแล้ว ยังมีผลต่อการเพิ่มสมรรถนะในการทรงตัวของรถขณะขับขี่ เนื่องจากล้อแม็กโดยมากจะมีขนาดกระทะใหญ่กว่าล้อทั่วไป ซึ่งทำให้หน้าสำหรับใส่ยางรัดเข้ากับวงล้อเพิ่มมากขึ้นด้วย โดยหน้ายางที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้หน้าสัมผัสกับพื้นผิวถนนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นล้อแม็กจึงมีส่วนในการเพิ่มหน้าสัมผัสยาง ทำให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเบรก เพราะหน้าสัมผัสของยางที่มีมาก จะช่วยทำให้รถมีความเสียดทานระหว่างยางกับพื้นถนนมากยิ่งขึ้น รถจะมีระยะทางเบรกสั้นลงกว่าการใช้ล้อปกติร้อยละ ห้าถึงสิบ แต่ทั้งหมดต้องไม่ลืมว่าถ้ามีการเปลี่ยนมาใช้ล้อแม็ก ก็ต้องเปลี่ยนยางให้หน้าสัมผัสยางสัมพันธ์กับล้อด้วยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก